พ่อคุณสร้างป่าไม้หรือ
สวัสดีครับ
แม่คุณสร้างทะเล
ผม วสันต์ สิทธิเขตครับ
พ่อคุณสร้าง
ก็ทำงานศิลปะ อิสระ
คุณสร้างภูเขาหรือไง พ่อคุณสร้างโขดหินหรือ แม่คุณสร้างแม่น้ำหรือไง พ่อคุณสร้างเมฆฝนหรือ แม่คุณสร้างสายลุงหรือไง
และมีโอกาสได้มา เที่ยวหาเพื่อนที่เชียงใหม่ กวงเฟิงที่ทำ MOS Museum of Something
พ่อคุณสร้างทางช้างเผือกหรือ
ก็เลยวันนั้นมาก็ เกิดปรากฏการณ์เห็นผีเสื้อนอนตายมากมาย ก็เลยไปจับมาเขียนรูป Still Life เลยตั้งแต่วันแรกก็เขียนแล้วก็ได้ไอเดียว่าเราควรจะทำงานสักชุดหนึ่งเป็น Still Still Alive ที่เชียงใหม่
เป่าเป่าเป่าทั้งสิ้น ดินป่าไม้ฟ้าทะเล เป่าเป่าเป่าทั้งนั้น ดินป่าไม้ท้องฟ้าทะเล
เลยเขียนรูปอยู่ สามสี่ วันแล้วก็ กลับไปธุระที่กรุงเทพ แล้วกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทำงานต่อเนื่อง
ล้วนแล้วธรรมชาติให้เรา
งานต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกับเรื่องบังเอิญพอมาครั้งที่สองเนี่ยผมก็เห็นนกกระลางหัวขวาน มาหากินบนพื้นซึ่งหลังฝนตก นะ ตอนเช้าตรู่ผมก็เห็นเออนกเนี่ยมันหายากไม่เคยเห็นเลยนานมากแล้ว หลายห้าหกสิบปีแล้ว ผมก็เลยเขียนบันทึก ไว้เป็นเป็นรูปไว้นะครับนกว่านกสองตัว
เธอฉันเขาตายทุกคน อยู่อยู่อยู่ในโลก
แล้วก็เรื่องอื่นๆที่เขียน ในชุด Still Alive นั้นแล้วก็มาผนวกกับช่วงหลังที่จะเขียน สัญลักษณ์สำคัญของเชียงใหม่เช่นไปที่ วัดอุโมงค์นะครับไปวัดผาลาดไป พระธาตุดอยสุเทพนะครับแล้วก็ได้ วาดรูปบางบางส่วนครับ
อยู่รวมกันได้ไหมแบ่งปัน เอาโซโล่ อยู่ไปวันวัน ฝันแต่วันวัน เห็นแต่เงินงาน ผ่านไปวัน
Don't sing. People gossip you. If you talk a lot, people gossip you.
ความหวัง ยังมี
And everything you understand, say. Yes, yes, yes.
คนมา คนไป ผ่านพัน กลางคืนคนยัง หลับฝัน กลางวัน ลบรอยเลือนลืม ความฝันหล่นหายความหมายไฟหาความจริงลับลาเวลาวัดเรา เมาไม้เมื่อลอยลอคอยลอยคอมืดมิดจริงหนอเงียบเหงาเหน็บหนาว หายใจเข้าไว้หายใจเข้าไปหายใจออกไปหายใจเข้าไว้ เส้นทางสร้างธรรมใครกำหนดกันชีวิตของฉันของฉันอยู่ไหน
ใคร่ไว
ความดีมีหรือใครถือใครถามใครดีใครสามความหมายอยู่ไหน
ใคร่คราง ใคร่ลา
อยู่ไปวันวันฝันแต่วันวานเห็นแต่เงินงานผ่านไปวันวัน อยู่ไปวันวันฝันแต่วันวานเห็นแต่เงินงานผ่านไปวันวัน หายใจเข้าไปหายใจออกไปหายใจเข้าไปหายใจเข้าไว้ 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 อยู่ไปวันวันฝันแต่วันวานเห็นแต่เงินงานผ่านไปวันวัน หายใจเข้าไปหายใจออกไปหายใจเข้าไว้ เส้นทางสร้างธรรมใครกำหนดกันชีวิตของฉันของฉันอยู่ไหน ความดีมีหรือใครถือใครถามใครดีใครสามความหมายอยู่ไหน อยู่ไปวันวันฝันแต่วันวานเห็นแต่เงินงานผ่านไปวันวัน อยู่ไปวันวันฝันแต่วันวานเห็นแต่เงินงานผ่านไปวันวัน หายใจเข้าไปหายใจออกไปหายใจเข้าไปหายใจเข้าไว้ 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 อยู่ไปวันวันฝันแต่วันวานเห็นแต่เงินงานผ่านไปวันวัน วัน ฉันเคยนั่งคิด ชีวิตคืออะไร ฉันเคยนั่งคิดชีวิตคืออะไร คิดมาคิดไป ปวดหัว
ก็คุยกับ
เกิดมาก็เห็นมันเป็นอย่างนี้เกิดมาก็เห็นมันเป็นอย่างนี้
คุณเอก ที่เรดด็อก ก็เห็นดีเห็นงาม ก็อยากจะให้มีการแสดงงานที่นั่นนะครับก็เป็นการเปิดนิทรรศการ
ทุกวัน
ชื่อ Still Alive
มัน ไม่พอดี
แต่ผมก็ยังบวก Sex Toy เข้าไปด้วยนะครับ
ฉันยังมีลมหายใจ ใครๆก็เต้นกันทั้งนั้นไม่แตกต่างอะไรกันคุณอยู่ที่นั่นฉันอยู่ที่นี่ ไม่ตาย เป็นคน ถ้าเกลียดก็บอกว่าเกลียดถ้ารักก็บอกว่ารัก ง่าย และตรง เป็นคน เมื่อหิวต้องหากิน ปวดท้องก็เข้าส้วม ง่วงก็นอน ก็เท่านั้น ระหว่างคนมีปัญหาหนึ่งซึ่งใหญ่คือใครกำเงินใคร กำงาน
ความหวัง ที่เปิดทางคือความฝันอันเลื่อนลอ
เห็นผีเสื้อนะครับ ความตายของผีเสื้อ ซึ่งมันก็สะท้อนหลายๆอย่างถ้าเราได้คิดนะครับว่าเอ๊ะ ผมมาช่วงนั้นก็กำลัง หมดฝนนะกำลังควันคนก็หมดหายไปสักพักหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว ผีเสื้อมีเป็นร้อยร้อยหลายร้อยตัวที่ บินมาแล้วก็เสียตายทุกวันทุกวันนะครับแต่อันนี้เฉพาะบ้านเราหลังเดียวแล้วไม่รู้ที่อื่นมีหรือเปล่าครับ ผมคิดก็สิ่งเหล่านี้ก็ผมก็อยากจะ บันทึกเวลาหนึ่งไว้นะครับก็คือการความตายของผีเสื้อ กับแมลงปอครับ ดินเผาชิ้นใหญ่เลยครับซึ่ง ทำให้เราก็คิดถึงโมรันดี้ ซึ่งจะเขาวาดรูปอย่างง่ายๆเอาแค่กระถงกระถางมาวางแล้ว แจกันเล็กๆแล้วก็เขียนรูปด้วยสีเทาคลุมด้วยสีเทาอ่อนๆแล้วก็สวยงามมากดูสบายใจ แล้วเปลี่ยนไปด้วยการจัดวางศิลปะที่สมบูรณ์แบบ เหนือก็มีความเชื่ออันหนึ่งนะครับเรื่องการสมสู่การเสน่หา การกามารมณ์หรือว่า ความเมตตามหานิยมอะไรเนี่ยเขาก็ใช้ม้าเสพนางเป็นรูปสัญลักษณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีความเชื่อและมีบทสวดมีอะไรต่างๆซึ่งผมก็เขียนบันทึกไว้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ลงรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตของคนใน สังคมทาง ทางเชียงใหม่นะตอนที่ผมเขียนม้าเสพนางก็พอดี เอ็มมาก ก็บอกว่า เขาก็สักเหมือนกันเขาก็เลยให้ดูสักตรงตรงบั้นเอวนะเหนือเหนือสะโพกขึ้นมา เป็นรูปม้าเสพนางซึ่งเป็นความเชื่อนะครับ เพื่อมีเสน่ห์เรื่องการค้าแล้วก็มีเสน่ห์มีความสำเร็จเรื่องความรักอะไรเนี่ยนะครับ นี่ผมก็เลยเขียนเป็นรูปเป็นฟอร์มคล้ายๆ sculpture นะครับบนบนแท่นวาง อันนี้ใคร ใครที่จะสามารถที่จะดับไฟป่าได้นะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่ผมก็อยากจะบันทึกไว้ ผมก็คิดว่า ศิลปะเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโลกอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่ามันคือการที่จะสื่อสารว่า เขาเห็นอะไรเราเห็นอะไรเราคิดอะไรแล้วเราก็อยากจะให้มีการเกิดมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดไปสะกิดใจหรือคนได้ฉุกคิดก็ก็อาจจะเป็นผลที่ทำให้เกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับ ของครูบาศรีวิชัยก็ถือว่าเป็นที่รวมใจของ คน ทาง ภาคพื้นล้านนานะครับ คือบุพระ ที่เป็น ที่ศรัทธา แล้วก็เป็นหัวเหนี่ยวโน้มเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ให้อยู่ในความดีงามตั้งอยู่ในความดีนั้น ก็ถือว่าดินแดนนี้ก็มี อัจฉริยะบุคคลนะที่มีพลัง รวมจิตใจของพี่น้องแล้วก็ ถือว่ายังอยู่ยงคงกระพันมาถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าภูมิใจในความเป็นล้านนาครับขอบคุณครับ ดอยสุเทพนะครับ ความงามซึ่งมีการจัดวางในพื้นที่ฐานที่คนไปเที่ยวกันเยอะแยะนะครับมีรายละเอียดมากมายซึ่งผมก็หยิบบันทึกไว้ประมาณนี้ครับ ผาลาด ผมก็เขียนแบบรวดเร็วแบบ สไตล์แบบฉับพลันเลยนะครับ ซึ่งเป็น เป็นสถานที่ซึ่งมีทั้งน้ำตกแล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็การก่อสร้างแบบทางทางเหนือนะครับทางสายพายัพทาง ล้านนานะครับ ทางเจดีย์ครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ง่ายๆครับก็ ตัดหัวออกมาแล้วก็เหมือนกับเป็นผู้เฝ้ามองโลก เฝ้ามองชีวิตความเป็นไปของโลกนะครับซึ่ง กวีความอ่อนไหวของเขาบทกวีต่างๆนั้นก็เขาพยายามที่จะถ่ายทอดสื่อสารไปยังเพื่อนมนุษย์นะครับเพราะจริงๆแล้วคนในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะไม่มีเวลามาเสพสมอะไรกัน ดื่มด่ำอะไรกับอะไรมากมายแล้วเพราะว่า เราอยู่ในยุคของ TikTok อยู่ในยุคของ สื่อสารที่มันเร็วมากครับวินาทีหนึ่งเราอาจจะเกิด เกิดเรื่องไปหลายๆล้านเรื่องอะไรก็กระทบเข้ากระทบเข้ามาในใจเราแล้วก็ เรื่อง มาทับ ทับไปเรื่อยๆจนหายไปนะครับนั้นบทกวีก็คือการที่บันทึกความเลื่อนไหลของ สิ่งต่างๆปรากฏการณ์ต่างๆนั้นเราก็คัดสรรเพื่อจะบอกเล่าว่าเรา คิดอะไรหยุดขณะหยุดขณะด้วยถ้อยคำ หลังฝนตกก็เห็นสายรุ้งท่านนะเราก็คิดถึงว่า ถ้าอยู่ในโลกซึ่งมันเปลี่ยนแปลงมากนะรุนแรง ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงโลกร้อน แล้วเด็กๆที่กำลังจะเกิดนี่เด็กๆกำลังยังไม่เกิดนะอันบอลนะอันบอล ชาย เด็กที่ยังไม่เกิด ในท่ามกลางหมอกควันหลากหลายแล้วก็ มีสายรุ้ง เราได้เพื่อ ที่ผมอยากนำเสนอชิ้นนี้ก็เพราะว่าเรา ความหวังแล้วก็ ชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้นในโลกซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนี้ครับ แพนด้า กิน เค เอฟ ซี แพนด้า ก็เหมือนสาระของ มหาอำนาจจีนนะครับ เพราะว่าประเทศไหนที่เลี้ยงแพนด้าแสดงว่าเริ่มถูกถล่มด้วยจีนแน่นอน เพราะว่าเขาให้ยืมแต่ว่าเราต้องลำบากดูแลมากมาย แต่ว่า เค เอฟ ซี ก็เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกันนะครับเป็นอาหารซึ่ง junk food ที่ อเมริกันเข้ามาเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ globalization ถ้าคุณไม่เจริญเลยถ้าคุณไม่ดื่มโค้กหรือว่าจะกินมันมันฝรั่งอย่างที่พวกเขาทำพวกเศษอาหารที่เขามาขายพวกเรานะครับ นี่ก็คือการลุกลามทาง อารยธรรมหรือทำลายความเป็น local นะความเป็น local ก็ถูกถูก ทำลายไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะว่ามันในนามของ globalization โลกาภิวัตน์ก็เมื่อตอนนั้นตอนเด็กคำใหม่ๆมาผมก็คิดว่ามันคือโลกาวิบัติ เพราะว่าถ้าเกิดไร้สติมันคือการ เปลี่ยนแปลงลากตนเองเพื่อที่ไปสู่ความเป็นไม่ไม่เป็นอะไรเลย คือความเป็นทาสนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นรัฐธรรมนูญกล้วยนะครับ ซึ่ง รบกวนช่วงที่อยู่ในที่นี่ผมก็เลยคิดถึงความเป็นไปของบ้านเมืองเรานะครับ ทางด้านการเมืองสังคมผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนโยบายสิ่งแวดล้อม ต่างๆนั้นก็เกิดขึ้นกับอำนาจรัฐนะครับ ถ้ามีอำนาจรัฐที่ดี เราก็สามารถที่จะ ทำให้บ้านเมืองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ แต่เมื่อมีอำนาจรัฐที่ เอารัดเอาเปรียบก็จะเกิดปัญหากระทบกระเทือนทุกข์ยากกันทั้งแผ่นดินอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ มงกุฎงดงาม มงกุฎแสนงาม Beautiful Crown บนกระโหลกแห่งความตายนะครับ ว่าจะเป็นยากดีมีจนขอทานหรือกษัตริย์ หรือก็ล้วนแต่ไม่ไม่สามารถหนีพ้นความตายได้ดังนั้นการมีชีวิตอยู่ ความมีเมตตา ความเคารพเพื่อนมนุษย์ การดูแลความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์นั้นก็เป็นหน้าที่ของทุกคน คนเรายิ่งมีอำนาจ มากก็ต้องมีความเมตตามากเป็นทวีคูณโลกมันได้อยู่ได้อย่าง สงบสุขครับ ครับก็นี่ก็เป็นรูป นกกระราง หัวขวานนะครับ ที่ ตื่นเช้ามาวันแรกก็ได้เห็นนกสองตัวนี้หากินบนพื้น ก็เลยมาเขียนบวกกับ กับ portrait ของผมนะครับก็เหมือนกับว่าความอุดมสมบูรณ์ ยังหลงเหลืออยู่ยังพอมีอยู่ที่หางดงนะครับ ก็เป็นแหล่งที่ นก เหล่านกก็อยู่กันอย่างสุขสบายนะครับที่นี่ Still Alive ก็ยังมีชีวิตอยู่นะการเขียนบันทึก การที่ผมจะเลือกวาดบางสิ่งบางอย่างในตอนที่มาอยู่ที่เชียงใหม่นี้ครับ ก็อยากให้พวกเราได้ ได้เรามาดูงานดูผลงานกันครับ เวลา
โอ้แผ่นดินฉันมาเยี่ยมเยือนเธอและฉันจักจากไป โอ้มหาทะเล
มีหลากหลากหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะที่กระทบจิตใจของศิลปินนะ เราก็คือเป็นผู้ที่บันทึกและเลือก ว่าเราจะวาดรูปอะไร รูปเขียนมันก็เหมือนกับบทกวีเหมือนกับบทเพลงที่เราจะเลือก ว่าเราจะแต่งเพลงอะไรเราจะสื่อสารอะไรถึงอะไร เพื่ออะไรนะครับซึ่งเราว่าจุดหมายในใจนั้นเราก็ทุกคนก็มีอยู่ ในฐานะที่เราเป็นกวี เราก็ต้องคัดสรรว่าเราจะเล่าเรื่องชีวิตแนวไหนอย่างไรครับ
และจากเธอไป โอ้พื้นฟ้าฉันมาอยู่กับเธอชั่วขณะ และจะหายสาบสูญ โอ้สายลมฉันมาเพียงครู่ยาม และจากสาบหาย โอ้มวลพฤกษาฉันมาพบเธอ และพันพรากจากไป โอ้คุณเขาเดือนดาวและดวงตะวัน ลมหายใจนั้นไม่นาน ฉันพบสัมผัสเธอและจากไกล